ผู้บริหารสหรัฐแห่ซื้อหุ้นบริษัทตัวเองสูงสุดในรอบ 6 เดือน กรรมการเฟดให้ความเห็นแตกต่างกัน ผลสำรวจชี้นักลงทุนถือพันธบัตรสูงที่สุดในรอบ 13 ปี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 29 พฤศจิกายนพบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทยครับก็ เช่นเคยครับอัปเดตข่าวประจำวันกันนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะครับก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัจจัยใหม่นะครับนักลงทุนก็ยังคงเป็นสไตล์ sentiment ยังคงเป็นบวกเล็กๆอยู่นะครับก็เป็น มุมมองเดิมครับก็จะเป็นตัวที่เราคุยกันว่าเป็น higher for not longer นะครับก็คือการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะน่าจะสูงแต่ว่าไม่นานนะครับผมก็เป็นอะไรที่นักลงทุนยังคงเป็นเทรนด์นั้นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรใหม่ๆมากนักนะครับนักลงทุนก็ยังค่อนข้างจะนิ่งนิ่งเงียบๆอยู่นะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันก็เมื่อคืนนี้มีกรรมการหลายๆท่านนะครับออกมาให้ความเห็นนะเกี่ยวกับดอกเบี้ยแล้วก็ค่อนข้างจะไปคนละทิศคนละทางเลยนะครับผมก็มีทั้งคนที่ dovish นะฮะแล้วก็มีทั้งคนที่ hawkish นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะตลาดก็ย่อยไปแล้วก็นักลงทุนก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะ สรุปไปทางไหนดีนะครับผมก็เลยไม่ได้มี action อะไรกับตลาดมากนักนะครับก็มาดูตลาดเมื่อคืนก่อนนะครับ ตัวของตลาดS&P 500 นะครับของสหรัฐก็ปิด นิ่งๆนะแฟลตๆนะครับบวกขึ้นมา 0.1% นะครับตัวของดาวโจนส์ของสหรัฐนะครับก็ปิดเพิ่มขึ้นมาที่ 0.24% นะครับ NASDAQ นะครับก็ปิดบวกขึ้นมาที่ 0.29% นะครับ ตัวของฝั่งยุโรปครับก็นิ่งๆเช่นเดียวกันนะครับ Stoxx 600นะครับก็ปิดลบลงไปเล็กน้อยที่ 0.3% นะครับ CAC 40 ของฝรั่งเศสลบลงไป 0.21% นะครับ DAX ของเยอรมันนะครับก็เพิ่มขึ้นมา 0.16% นะครับก็นิ่งๆครับในฝั่งของสหรัฐและก็ตัวของยุโรปนะครับฝั่งของเอเชียเราก็ค่อนข้างจะไม่ได้ขยับเยอะเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีตัวนิกเกอิ225ครับก็ลบลงไป 0.12% นะครับ CI 300 เพิ่มขึ้นมา 0.19% นะครับฮังเซ็งนะลบไป 0.81% นะครับเซ็นเซ็กนะบวกขึ้นมา 0.31% นะครับเซตบ้านเราก็บวกขึ้นมา 0.57% นะครับ JCI Indo นะครับบวกขึ้นมา 0.39% แล้วก็เวียดนามนะครับบวกขึ้นมา 0.94% นะครับก็มีไม่ค่อยจะขยับเท่าไหร่เหมือนกันนะฝั่งของเอเชียนะก็เป็น 0.0% หมดเลยนะครับ ทองคำครับปิดที่ 2,045 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นมา 1.62% นะครับตัวน้ำมัน WTI นะครับปิดที่ 76.6 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นมา 2.43% นะครับก็ราคาน้ำมันได้ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับหลังจากที่ก็ค่อนข้างจะนิ่งๆนะฮะนิ่งๆไป ติดลบไปหน่อยนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีทั้ง OPEC นะฮะเลื่อนการประชุมนะครับแล้วก็มีทั้งในส่วนของสงครามที่มันทิศทางมันนิ่งๆมากขึ้นนะครับผมก็เมื่อวานนี้มันมีข่าวออกมาครับของทางอิสราเอลเขาก็รายงานออกว่ามันมีการยิงกันมีระเบิดเกิดขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นการที่ผิดนะสัญญาการพักรบนะครับผมว่าช่วงนี้นะฮะ ตัวหลังจากที่เมื่อวานนี้ทางอิสราเอลฮามาสเขาตกลงที่จะขยายนะครับการหยุดยิงเนี่ยนะครับไปจนถึงเช้าวันพฤหัสนะปรากฏเมื่อวานนี้วันจันทร์อยู่เลยนะฮะก็มีระเบิดเกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ยังคงสืบหาสาเหตุกันอยู่นะฮะอิสราเอลก็บอกเฮ้ยถ้าเกิดจงใจยิงมาจงใจระเบิดเนี่ยมันก็คือคุณฮามาสเนี่ยผิดกฎการหยุดยิงนะก็เป็นการเดี๋ยวต้องดูกันต่อไปว่าจะมียกเลิกไหมจะ sentiment จะแย่หรือเปล่าก็ราคาน้ำมันก็เลยมี spike ขึ้นมานะครับแล้วก็มีในส่วนของการแรงเก็งกำไรด้วยนะครับว่าโอเปกเดี๋ยวประชุมกันพรุ่งนี้นะครับผมจะรอดไม่รอดนะก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีประกาศเลื่อนออกไปนะฮะก็มีแรงเก็งกำไรน้ำมันกลับเข้ามานะครับส่วนตัวของพันธบัตรครับเมื่อคืนนี้นะฮะก็มีการเมื่อคืนนี้มีตัวของการประมูลเพิ่มอีกแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะ demand ยังค่อนข้างจะดีอยู่นะครับผมก็ตัวของทำให้ตัวของพันธบัตรในตลาดเนี่ยนะฮะก็ตอบรับในเชิงบวกเช่นเดียวกันนะครับพันธบัตร10ปีพันธบัตร2ปีนะครับในตลาดเนี่ยนะครับก็ปิดที่ 4.73% นะครับหรือว่าลดลงมานะฮะ 16.4 basis point นะครับก็ ตัวยิวลดก็คือตัวของราคานั้นปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับส่วนตัวพันธบัตร10ปีก็ลบเช่นเดียวกันนะฮะ ยิวเนี่ยปิดที่ 4.32% นะครับหรือว่าลดลงมา7 basis point นะครับก็ลดลงมาก็แปลว่าตัวของราคานี่ปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับผมก็มีแรงเข้าไปสะสมนะค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีตัวเลขมาให้ดูด้วยว่านักลงทุนเนี่ยนะครับเข้านะฮะเข้าไปถือในส่วนของพันธบัตรเนี่ยสูงที่สุดในรอบ13ปีนะครับก็มาดูตัวเลขเศรษฐกิจกันนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยนะฮะเมื่อคืนนี้ก็จะมีตัวเงินเฟ้อนะของฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมของที่ BOJ ประกาศออกมาเองเนี่ยนะครับก็ออกมาที่ 3.0% นะครับเทียบกับที่ตลาดคาดไว้ที่ 3.4% นะครับก็เป็นอีกตัวเลขเงินเฟ้อของฝั่งญี่ปุ่นที่ออกมาชะลอตัวมากกว่าที่คาดอีกแล้วนะฮะก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทาง BOJ เขายิ้มเลยนะเงินเฟ้อออกมา 2-3 ตัวที่ออกมาเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะไปในทางที่แบบน้อยกว่าคาดหมดเลยนะครับก็ BOJ ยิ้มๆนะฮะแต่ของบลจ.เราอาจจะไม่ค่อยชอบนะของบลจ.เราเนี่ยเราเชื่อว่าเงินเฟ้อมันควรจะไปต่อนะครับแล้วก็ BOJ ควรจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยได้แล้วนะฮะนี่ก็อาจจะยิ้มๆฮะ BOJ ยิ้มๆไม่ยอม ก็ยังสามารถที่จะใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายต่อไปได้นะครับถ้าเงินเฟ้อมันไม่ไปต่อนะครับผมก็อีกตัวเลขนึงจะมีตัวความเชื่อมั่นผู้บริโภคฝั่งสหรัฐครับก็ออกมาที่102จุดนะครับจากที่ตลาดคาดไว้101ก็ดีกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับผมก็แปลว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคในฝั่งของสหรัฐยังดีอยู่นะถึงแม้เศรษฐกิจภาพรวมจะชะลอตัวลง ก็แต่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคยังโอเคอยู่นะครับมันก็เป็นตัวสะท้อนเหมือนกันนะว่าผู้บริโภคเนี่ยไม่ได้กังวล recession มากนักนะถ้ากังวลมากความเชื่อมั่นมันต้องไปนะแต่ว่าวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจภาพรวมมันชะลอนะแต่ความเชื่อมั่นยังคงดีอยู่นะยังเป็น100จุดอยู่นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่สะท้อนนะครับตัว เศรษฐกิจสหรัฐว่าไม่ได้แย่มากนะก็เป็นแค่ชะลอชะลอลงเฉยๆนะครับเอามาดูข่าวประจำวันกันนะครับก็ สำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็มีตัวเลขนะครับออกมาตัวเลขหนึ่งนะครับผมจาก ในรายงานลงมาในบูมเบิร์กนะครับก็จะเป็นตัวของ บริษัทเขาชื่อว่า Washington Service นะครับก็จะเป็นบริษัทที่เก็บข้อมูลนะครับว่าเหล่าผู้บริหารพนักงานนะของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยนะครับเขาซื้อหุ้นของตัวเองนะของบริษัทตัวเองเนี่ยนะครับมากหรือน้อยแค่ไหนนะถ้าดูในกราฟก็คือจะเป็นกราฟเส้นสีแดงๆนะฮะแล้วก็ถ้าแดงๆไปข้างบนเนี่ยแปลว่าซื้อเยอะซื้อบริษัทตัวเองเยอะนะครับแล้วก็แดงๆลงมาข้างล่างแปลว่าขายนะครับผมก็ จากในกราฟก็จะเห็นได้ว่ามีภาพที่แปลกนิดนึงครับปกติถ้าเราย้อนไปดูในอดีตเนี่ยปกติถ้าเป็นผู้บริหารหรือว่าพนักงานเนี่ยส่วนใหญ่จะซื้อนะหุ้นบริษัทตัวเองในช่วงที่หุ้นตกนะก็เราเป็นคนภายในแล้วเรามั่นใจว่าบริษัทเราดีนะเราทำงานอยู่เรารู้สึกว่าเฮ้ยบริษัทเรามีอนาคตนะครับพอหุ้นตกปั๊บก็ผู้บริหารก็จะซื้อนะฮะก็ได้ทั้ง มันก็มีทั้ง2แง่เนาะแง่นึงก็คือเราเชื่อมั่นด้วยพนักงานเชื่อมั่นในบริษัทตัวเองอีกในแง่นึงก็คือก็เขาอยากจะเรียกความเชื่อมั่นนะครับคือถ้าเป็นผู้บริหารระดับสูงแบบ CEO อะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะอยากจะเรียกความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนนะปกติหุ้นตกๆเขาก็จะซื้อถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นแดงๆขึ้นไปข้างบนเยอะๆแปลว่าทั้งผู้บริหารด้วยพนักงานด้วยซื้อกันหมดนะครับทุกคนมั่นใจมากส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในเวลาที่หุ้นตกๆนะครับแต่กลายเป็นว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับสีแดงมันหักหัวขึ้นเยอะมากนะแล้วก็จริงๆสักประมาณ3เดือนหลังเนี่ยนะครับนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนภายในนะครับที่เป็นผู้บริหารที่เป็นพนักงานเนี่ยซื้อหุ้นบริษัทตัวเองเยอะมากถึงแม้ว่าหุ้นจะขึ้นก็ตามนะครับก็แปลว่าเขาต้องมั่นใจจริงๆนะว่ามันไปต่อนะผู้บริหารพนักงานต้องมั่นใจว่าบริษัทตัวเองไปต่อนะเศรษฐกิจไม่ได้แย่ขนาดนั้นปีหน้าจะ recession แต่บริษัทฉันอยู่ได้นะครับเลยเห็น flow ของ insider นะพวกนี้เราเรียก insider นะคือคนที่เป็นพนักงานภายในเองเนี่ยซื้อหุ้นบริษัทตัวเองค่อนข้างจะเยอะนะครับก็เป็นสัญญาณเชิงบวกนะกับตลาดโดยรวมเช่นเดียวกันนะครับ ก็นอกจากในฝั่งของหุ้นแล้วนะมาเล่าฝั่งของพันธบัตรด้วยนะครับก็มีตัวเลขนะครับอันนี้จะเป็นผลสำรวจนะตัวเลขเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นตัวเลขจริงนะที่ทาง Washington Service เขารวบรวมมาอันนี้จะเป็นผลสำรวจครับอันนี้ทาง JP Morgan เขาสำรวจลูกค้านักลงทุนของเขานะทั้งพวกกองทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายย่อยเนี่ยนะครับว่าเขาถือพันธบัตรมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จะเป็นดัชนีตัว ตัวเลขสีขาวๆตัวนี้ครับก็จะเห็นได้ว่าทาง JP ที่เขาไป JP Morgan ที่เขาไปสำรวจมาเนี่ยพบว่าลูกค้าของเขาเนี่ยถือนะครับถือครองพันธบัตรสูงที่สุดในรอบ 13 ปีนะถามว่าถืออะไรถืออะไรอยู่ถือพันธบัตรไหมนะครับช่วงนี้ไม่ใช่แค่ซื้อหุ้นอย่างเดียวแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือพันธบัตรสูงที่สุดในรอบ 13 ปีด้วยนะครับผมเพราะนั้น มันก็เป็นตัวที่บอกเหมือนกันนะครับว่าปกติแล้วนักลงทุนจะถือพันธบัตรเยอะๆด้วยเยอะๆเนี่ยนะครับผมมันต้อง2เรื่องนะเรื่องแรกก็คือดอกเบี้ยไม่ลงแล้วนะดอกเบี้ยไม่ขึ้นแล้วนะถ้าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยถือพันธบัตรเยอะๆก็ไม่ดีนะครับกับอย่างที่2ก็คือเฮ้ยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ recession มันต้อง2เรื่องนะครับที่จะทำให้ดัชนีตัวนี้มันขึ้นถูกไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าสมมติถ้านักลงทุนบอกว่า recession อย่างเดียวนะ recession อย่างเดียวเลยเพียวๆเลยนะนักลงทุนก็อาจจะไปถือนะครับพวก ตัวของพันธบัตรนะครับที่เป็นอาจจะเป็นระยะยาวนิดนึงนะครับผมการว่าเดี๋ยวพัน recession มาแน่ๆน่าจะดีนะครับผมแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องของดอกเบี้ยขึ้นด้วยนะถ้าดอกเบี้ยกำลังขึ้นอยู่นะอย่างเช่นถ้าย้อนกลับไปสัก ปี21นะฮะคือดอกเบี้ยจะขึ้นแหละนะแต่ก็คือกังวล recession ก็กังวลนะแต่ว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นนะนักลงทุนก็อาจจะถือพันธบัตรระยะสั้นนะพอถือแค่ระยะสั้นอย่างเดียวเนี่ยไอ้ตัวดัชนีเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นนะถ้าย้อนไปตัวปี20เนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันขึ้นแต่มันขึ้นไม่เยอะเพราะนักลงทุนน่ะถือตัวยาวก็ไม่ได้เดี๋ยวดอกเบี้ยขึ้นนะแต่ก็กังวลเหมือนกันดอกเบี้ยขึ้นแล้วเดี๋ยวเศรษฐกิจจะชะลอตัวกังวล recession ก็จะไปถือระยะสั้นนะครับแต่ถ้ามาดูของเดือนล่าสุดเนี่ยของช่วงเอาเป็นว่าช่วงประมาณสัก1เดือนหลังเนี่ยมัน spike ขึ้นไปนะครับ spike ขึ้นไปสูงที่สุดในรอบ13ปีแปลว่านะครับทั้งสั้นทั้งยาวซื้อหมดนะซื้อทั้งแผงนะครับก็แปลว่านักลงทุนมองว่ากังวลทั้ง recession ด้วยแล้วก็มองว่าดอกเบี้ยต้องลงชัวร์ด้วยนะ2อย่างผนวกเดียวกันนะครับก็ทำให้ตัวของพันธบัตรเนี่ยมันมียอดขึ้นไปนะฮะสูงที่สุดในรอบ 13 ปีก็เป็นสัญญาณที่ดีกับกลุ่มตราสารหนี้เช่นเดียวกันว่าตอนนี้นักลงทุนที่เป็นแก๊งตราสารหนี้คงไม่ได้มีคำถามอะไรในใจแล้วซื้อแหลกซื้อโลดนะครับก็เป็นสิ่งที่เห็นตรงกับเรานะของบลจ. Eastspring เราที่เราแนะนำพวกที่เป็นกองทุนที่เป็นกลุ่มตราสารหนี้นะครับก็ตรงกับเราเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายวันนี้ครับก็จะมีเมื่อคืนนี้มีกรรมการเฟดหลายๆท่านนะครับออกมาให้ความเห็นนะครับก็ ค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ความเห็นไป ช่วงสักสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะให้ความเห็นเชิงโดวิชแล้วนะครับก็คือทุกคนก็จะบอกแล้วว่า ตัวเฟดเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับไปแล้วได้ดีในระดับหนึ่งนะฮะน่าจะเข้มงวดพอแล้วแหละนะครับเงินเฟ้อก็ลงมาแล้วทุกคนจะพูดเป็นในเชิงที่แบบโดวิชเล็กๆนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีใครพูดว่า จะลดดอกเบี้ยแต่ทุกคนก็จะบอกว่าที่เฟดทำมาค่อนข้างจะเพียงพอแล้วนะครับก็น่าจะคงไว้ที่ระดับนี้นะฮะอีกสักพักหนึ่งทุกคนจะพูดประมาณโทนนี้นะครับก็เมื่อคืนนี้เนี่ยจะมี2ท่านที่ออกมาพูดนะครับจะเป็นของทางคริสโตเฟอร์วอลเลอร์นะครับก็จะเป็น governor คือเป็นกรรมการแบบกรรมการตัวแทนจากภาครัฐนะครับที่ไปนั่งในกรรมการเฟดแกก็บอกว่า ตัวของเขาเนี่ยนะครับแกมองว่าการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดทำเพียงพอแล้วนะครับเข้มงวดเพียงพอแล้วนะฮะที่เหลือก็รอให้นะครับตัวของเงินเฟ้อเนี่ยค่อยๆลงตอนนี้เงินเฟ้อยังไม่ได้ลงเต็มที่นะแต่ว่าก็เห็น พัฒนาการที่ดีนะแล้วเฟดเข้มงวดพอแล้วแล้วเดี๋ยวมันควรจะลงมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นคุณวอลเลอร์ออกมา อีกท่านที่พูดเมื่อคืนนี้จะเป็นทางเฟดจากสาขานิวยอร์กนะครับจะเป็นคุณจอห์นวิลเลียมนะคุณจอห์นวิลเลียมเนี่ยนะครับเขาพูดว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับทิศทางมันลงแล้วนะทิศทางมันลงแล้วนั้นก็ไม่ได้มีประเด็นครับก็คุณวอลเลอร์บอกว่าเงินเฟ้อลงแล้วเพราะนั้นก็ตัวนโยบายการเงินก็ควรจะล้อไปกับเงินเฟ้ออ่ะก็พูดประมาณนี้นะครับก็สองท่านออกมาเป็นเอียงไปทาง dovish หน่อยเอียงไปทางแบบหยุดหยุดแบบว่าหยุดพอได้แหละนะครับอาจจะไม่ได้เชิงให้ลดนะแต่ว่าเป็นเชิงว่าพอเถอะนะหยุดได้แล้วนะครับก็เมื่อคืนนี้จะมีอีกท่านหนึ่งนะครับจะเป็นเฟดนะครับของเป็น governor เช่นเดียวกันเป็นกรรมการจากภาครัฐเนี่ยนะครับจะเป็นคุณมิเชลโบแมนนะครับคนนี้จะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ช่วงนี้ออกมาในเชิง hawkish นะครับคุณโบแมนเนี่ยยังบอกว่าเฮ้ยเงินเฟ้อมันลงแต่ว่ามันยังไม่ชัวร์นะแกยังไม่มั่นใจนะครับแล้วแกสนับสนุนว่า สามารถนะฮะแกไม่พูดว่าเฟดยังสามารถจะขึ้นดอกเบี้ยได้อีกนะครับถ้าเงินเฟ้อมันอยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้เงินเฟ้อสหรัฐอยู่ประมาณ 3% ถูกไหมครับมันเป้าหมายมันคือ2นะมันยังไม่ถึงนะฮะคุณโบแมนก็บอกว่าจริงๆขึ้นต่อก็ได้นะเพราะมันยังไม่ถึงนะครับผมก็เป็นเชิง hawkish หน่อยแกไม่ได้พูดในเชิงที่ว่าต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อแต่แกพูดว่า จริงๆขึ้นก็ไม่แย่นะครับก็ยังสนับสนุนอยู่นะก็เป็นเชิงแบบ hawkish นิดๆนะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนแล้วที่ยังอยู่นะครับสุดท้ายแล้วตลาดก็เลยไม่ได้ react ในเชิงลบมากนักนะก็เป็นอันว่าโดยรวมๆแล้วเฉลี่ยแล้วกรรมการส่วนใหญ่นะครับก็พูดนะฮะในเชิงที่เอียงๆมาทาง dovish เป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็จะเป็นความเห็นกรรมการนะครับในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในช่วงสักเดือนนี้นะครับกรรมการก็ให้โทนที่ไม่ได้ขัดกับตอนที่ประกาศผลนะตอนประชุมครั้งล่าสุดก็คือ1พฤศจิกายนเนี่ยนะโทนเป็น dovish เล็กๆอยู่แล้วคุณเจอโรมพาวเวลที่เป็นผู้ว่าเนี่ยนะครับก็ให้โทนในเชิงที่แบบกังวลว่าจะเข้มงวดมากเกินไปกังวลว่าเศรษฐกิจจะไม่ได้ดีอย่างที่ ตลาดคิดอะไรแบบนี้นะครับก็หลังจากนั้นกรรมการที่ออกมาให้ความเห็นเนี่ยก็ ส่วนใหญ่ไม่ขัดขาก็คือเป็นในโทนแบบ dovish หน่อยนะครับเป็นในโทนที่ เข้มงวดมากเพียงพอแล้วนะครับแต่ว่าต้องดูตัวเลขต่อๆไปนะก็จะเป็นโทนประมาณนี้นะครับก็เป็นส่วนที่ยังไม่ได้เรียกว่าสำหรับมุมมองเราก็คือไม่ได้ขัดกับตลาดหุ้นละกันที่บวกขึ้นมานะครับอ่ะก็น่าจะเป็นข่าวหลักๆนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับวันนี้น่าจะครบถ้วนนะครับผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ